สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลข พ่อชนินเด้อครับผมครับเลขพ่อชนินครับพอจะมาว่างเลข ล็อกบนครับพี่น้องเนาะครับผม ครับคลิปแรกพ่อก็ให้เลขดับ บนดับล่างครับผมไปแล้วความกับเลขเด่น ก็คือ6 7 8ครับผมครับถึง3ตัวนี้ก็คือเลขบนที่เป็นพระเอกครับผมก้อนนั้นๆก็คือ3 4 5ครับพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมาครับผมพอก็ เร่งล็อกไว้ที่หาเด้อครับผมครับ งวดนี้ พอจะมา เร่งล็อกตัวใดครับผม6 7 8ในคลิปนี้อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับผมเลขชุดบนครับผม2ตัวบนครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะ ขอเลขบัญชีของพอครับพี่น้องเนาะโทรมาหาเก่ามาเชียร์ได้เด้อครับพี่น้องครับผมเป็นค่าน้ำชากาแฟพอครับผมครับโทรมาเอาเลขบัญชีกับเก่ามาเชียร์ได้ครับพี่น้องครับ 0925615817 ครับพี่น้องครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเลขล็อกบนพ่อชนินครับผมงวดวันที่16สิงหาคม ครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ ส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และกับอูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินครับผมเลขล็อกบนกันเลยครับ พ่อครับ เก้ามาเชียร์สวัสดีพ่อชนินครับผม
ครับ ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อครับ ก็มาตามนัดครับผมครับ เลขล็อก
ครับ
สองตัวบนครับพ่อ
ครับ ใช่ครับ
ครับ คลิปนี้ก็ได้ พระเอกมาแล้วใช่ไหมครับพ่อ
ก็ มันชนกันอยู่ที่6กับ7นะครับ
โอ้สองตัวครับผม6 กับ 7ครับผม
ครับ ที่ว่าตัวเด่น3ตัว6 7 8แล้วก็ สูตรใหม่4ตัว5 6 7 0นะครับ
ครับผม
ครับ แล้วมาชนกันที่6กับ7นะครับ
ครับ
พอดี
กับ7
พอดีเลข7นี้ไปตรงกับเลขดับของผมนะครับ
ครับที่ว่าสูตรใหม่ที่พ่อให้คลิปแรกครับผมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้ว ทีนี้ผมก็จะมาฟันที่เลข6นะครับ
ครับผมเห็นไปที่เลข6ครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับพ่อ เอา
ส่วน
ลองเบิ่งครับผม
ครับ เลข6มันก็จะมีอยู่ประมาณ7ชุดนะครับ
ครับพ่อ เลข6 7ชุดครับ
ครับ ก็มี65 66 67นะครับ
65 66 67
68 69 60 61ครับ
68 69 60 61
ครับผมขอกัน85อีกตัวหนึ่งครับ
85โอ้เลขนอกระบบ
ครับใช่ครับ
85ครับผมเลขนอกกรอบ85ในส่วน7นี่แหละพ่อ
ส่วน7นี้ จะไม่นั่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขดับนะครับตัดทิ้งเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับตัดออกเลยครับ
ตัดทิ้งไปครับผม
ครับ
ก็คือเหลือเด่น6ตัวเดียวครับผม ครับ แต่ก็ถ้ามีพ่วง8ก็จะมี68กับ85นะพ่อเนาะครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ ก็คือเลขเด่นกอดคอกันครับผม6กับ8แล้วก็85เนี่ยก็เป็นตัวกันครับพี่น้องครับ ตัวกัน ครับ
ส่วนที่ชอบก็มีอยู่ประมาณ4ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับ
เลข ชอบ
ก็จะมี65 68 69แล้วก็61นะครับ
65 68 69 61ครับผม
ครับใช่ครับ แล้วก็ตัวกันไอตัวกันก็85นั่นแหละครับ
65 ตัวกันก็ชอบใช่ไหมพ่อ
ครับชอบครับ
ครับ <laughs> ครับ
<laughs> กันไว้นะครับ
ครับผม ครับ6 7 8ต้องมีให้เห็นครับผม อันนี้บนนะพ่อเนาะบนอย่างเดียว
ครับใช่ครับบนอย่างเดียวนะครับ
ครับ อ๋อ เข้าใจว่า พ่อจะทำแบบว่า 4-5 ชุดเหมือนในงวดที่ผ่านมาครับผม อ๋อทำ
ก็ผมทำไว้ก็ผมส่งไปให้9มาเชียร์แล้วไงครับ ชุดเต็มนะครับ
อ๋อ <laughs> โทษที่พ่อไม่ดูในไลน์เลยครับครับ
<laughs>
เอาครับเดี๋ยวลงชุดเต็มให้นะครับพี่น้อง
ครับ ที่
ชุดเต็ม6ที่ว่าเป็นกระดาษใช่ไหมพ่อเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ครับ เพราะว่าบางทีมันอาจมีเลขล่างด้วยครับพ่อ ครับ
ใช่แต่ส่วนมากผมจะเน้นเลขบนนะครับ
ครับผม เห็นเลขบนครับ
ครับ เพราะว่า ไอ้ล็อกนี้ผมจะส่งให้ชุดเต็มเลยนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ พอเน้นบนผมก็จะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ครับพ่อ ครับ
ถ้า
เดี๋ยวลงประกอบกัน
ครับใช่ครับถ้าผมชอบสุดๆเลยเนี่ยผมชอบ69นะครับงวดเนี้ย
โอ้ชอบสุดๆเลยครับผม
ครับมันก็ใช่ครับก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่นะครับ 69เนี่ย
69 ครับ 69เดี๋ยวรอหลักร้อยนะพ่อเนาะ รอหลักร้อยมา
<laughs>
<laughs> ครับรอทำเป็น3ตัวโต๊ดอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมากอะ53ตรงๆเลยครับผม ครับพ่อชนิน นี่แหละครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับผม เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะเอาเลขชุดเต็ม ครับล็อกชุดเต็มแล้วก็นี่แหละครับที่พ่อเน้นให้มา ลงควบคู่กันเด้อครับพี่น้องครับ จังได้ก็เกาะติดไว้ครับผม ครับเลขพ่อชนิน เอา พ่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ก็เดี๋ยว ชุด3ตัวตรงโต๊ะนะครับ
อ๋อครับพ่อรอชุด3ตัวตรงต้น
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวงวดนี้จะลองพยายามตัดให้มันน้อยลงมาอีกสักหน่อยนะครับ
ครับพ่อ
ครับแล้ว ส่วนมากไอ้ผมตัดลงมาเหลือ69ชุดนี้ก็นั่น ก็ใช้ได้นะครับ ก็นั่นก็เต็มร้อยเหมือนกันครับไอ้ชุด69นะครับ
ถ้าเราเอาเฉพาะที่ติด6นี่ ถึงไหมพ่อ
ก็ได้นะครับถ้าติด6มันจะไม่มันก็น้อยลงมาอีกนะครับ
อืม
แต่ว่า ถ้า 6ไม่มา
ก็ <coughs> ความเสี่ยง
มันก็จบเหมือนกันนะครับ <laughs> ครับถ้า 6ไม่มาก็จบนะครับ
<laughs> ครับผม อืมครับผม
แต่ ครับ แต่ผมจะ พยายามตัดให้มันน้อยกว่า69นะครับ
ครับพ่อครับ
เพราะว่าผมจะมีสูตรไอ้ สูตรเด่นงวดนี้ผมจะเอาสูตรเด่นตัดลงมานะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นใช้เลขดับตัดนี้
เด่น
ผิดตลอด <laughs> ครับ
ครับ เอาเลขเด่นดีกว่านะพ่อเนาะ
ครับผมมี
เอาเลขเด่นมาเป็นตัวตัด
ใช่ครับผมมีอยู่3สูตรนะครับเพราะว่ามันเข้าทุกสูตรนะครับ
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวรอคอยเด้อครับพี่น้องครับพ่อจะจัดให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ใช้เวลาจักหน่อยครับผม60กว่าหางครับพี่น้องพ่อต้องมานั่งเขียนอีกครับผมครับเป็นกำลังใจให้พ่อในเด้อครับพี่น้องครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อชนินนำ เอาเก่ามาเชียร์กะขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับ
ครับ
ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์และกับพี่น้อง FC ครับ รบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะลงชุดเต็มบนให้ครับแล้วก็ เลขที่เพิ่นเน้นให้ครับ ครับว่างตัวเลขไปก็คือ6 7 8คือเก่าครับพี่น้องครับตัวเด่นครับเด่นสุดๆก็คือ6ครับ คลิปนี้พ่อก็เลยมาดึง6มาก็จะมีอยู่7หางเน้นๆครับพี่น้องเนาะกับกันตัวหนึ่งครับก็จะมี6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 6 0 6 1ครับผมครับ กันที่8 5ครับพี่น้องครับ ส่วนตัวที่พอขีดเส้นใต้มี6 5 6 8 6 9 6 1แล้วก็8 5ครับผม มักสุดๆคือ6เก่าเด้อครับพี่น้องครับงวดนี้เอาจังใดกับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะถ้า6มากก็คงจะบ่หนีจากนี้เด้อครับพี่น้อง ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว3ตัวพ่อก็จะ จดลงให้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับผม ครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปนำกัน ครับ16 สิงหาคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ